หลงๆลืมๆแท้รถ โอ้ย
แน่พ่อเสี่ยวเจ้าสิไปไส
ฮะ
เจ้าสิไปไส
เมียลืมรถไว้ ข้อยจะเอาเมือ
ลืมรถจังได๋ อีเสี่ยวมันเอามาจำไว้นำข่อยเด้นี่
เฮ้ย
เอ้า
ฮอดมื้อมันละได้นี่ มาเอาค่าเลข
เอาค่าเลขบ่เฮ้ย
เออ
อุ้ย หยวนให้กันแหน่บ่ได้บ่เฮ้ย
อุ้ย เฮาก็ต้องเอาไปเคลียร์เขาคือกันเฮ้ย
อุ้ย กันขอเวลาอีกจักหน่อยได้บ่
บ่ได้ บ่ได้ มื้อนี้มันมื้อมันแล้ว มื้อนี้นั่น
สิเอามื้อนี้เลยบ่
เอามื้อนี้
โอ้ย ซั้น ซั้นโตกลับไปก่อนเด้อ เดี๋ยว เดี๋ยวเฮาหาทางเอาไปให้มื้อแลงเด้อ
เออ เออ หาให้เฮาแหน่เด้อเฮ้ยเด้อ
เออ เออ ได้เฮ้ย เดี๋ยวเฮาสิพยายาม
บัดจังซี่มันว่าบ่มี บ่มี บัดมันเซ็นนะ เทื่อละสี่พัน ห้าพัน อีเสี่ยวนี่ อุ้ย
โอ้ย เฮ็ดจั่งใดน้อบัดนี้ บ่ได้ล่ะ สิได้เอารถไปจำนำอีเสี่ยวล่ะนี่ โอ้ย เว้าแล้วก็ไปก่อน เท้า
เดี๋ยวมันบ่ล้างรถ
เท้า
เออ จั่งใด
นี่แหม รถคันนี้แหม
เออ
เจ้าซื้อเป็นของขวัญวันเกิดให้ข่อยนี่ จำได้เนาะ
เออ
โอ้ย ไปก่อนเด้อซั้นเด้อ
เออ
เสียงรถผู้ใดล่ะ ผู้ใด ว่าจั่งใด
โอ้ย มีเรื่องด่วน
อีหยังล่ะเฮ้ย เป็นหยัง มีหยัง
โอ้ย เฮ้ย อย่าปากดัง อย่าปากดัง
เป็นหยังอีก
โอ้ย เมตตามันมาทวงค่าเหล้า โอ้ ค่าเบียร์เฮาเฮ้ย โอ้ย ค่าหวย
เออ เป็นหยังบัดนี้
บัดนี้เฮานั่นบ่มีเงินให้มัน เฮาย้านผัวเฮาฮู้
อย่าว่าสิมายืมเงินเฮาได
เฮาสิเอารถมาจำเฮ้ย จำ
โอ้ เอารถมาจำเออ
เออ
ได้อยู่เฮ้ย ได้อยู่ เอาหลายปานใด
เอาหกพันเฮ้ย หกพัน
เอาหกพัน
โอนให้เฮาแหน่เด้อเฮ้ยเด้อ
เออ เออ โอเค โอเค บัญชีเก่าเนาะ
เออ บัญชีเก่า เฮาสิจอดไว้นี่ละเฮ้ย
เออ บัดนี้โดนปานใดโตจั่งสิมาเอา
ถืกเลขงวดนี้ละเฮ้ย สิมาเอา
ถืกเลขงวดนี้
เออ
พออยู่บ่หมื่นหนึ่ง ดูโตบ่เอาไปลงทุนต่อบ่
โอ้ย เอาหมื่นหนึ่งก็ได้
เอาหมื่นหนึ่งเนาะ เอา เอา โอนละเด้อ เรียบร้อยเด้อ
เฮาไปก่อนเด้อ
เออ ไป ไปให้หมอ
เดี๋ยวสิ เมตตามันสิถ่า
เออ มันหมานเด้อ มันหมานเด้อ
โอเคเฮ้ย โอเค
โอ้ย มันมาโผดมันเหลือรถเสี่ยวติดเลขจนได้เอารถมาจำ โอ้ย พอดีเลย พอได้ขี่ไปหันไปนี่
โอ้ เฒ่านี่จั่งใดจั่งหลงๆลืมๆแท้รถ โอ้ย
แน่พ่อเสี่ยว เจ้าสิไปไส
ฮะ
เจ้าสิไปไส
เมียลืมรถไว้ ข้อยจะเอาเมือ
ลืมรถจั่งใด อีเสี่ยวมันเอามาจำไว้นำข่อยเด้นี่
เอ้า มันเอามาจำบ่
เออ มันเอามาจำไว้นำข่อยหมื่นหนึ่ง
โอ้
เจ้าสิเอาเมือจั่งใด รถข่อยเด้นี่ เจ้าสิเอาเมือ เจ้าเอาเงินมาให้ข่อยก่อนหมื่นหนึ่ง
โอ้ย มันคือเฮ็ดคักแท้น้อบาดนี้
เจ้าไปถามกันเอาเองเด้อ แต่ว่ารถคันนี้เจ้าเอาเมือบ่ได้ เขามาจำมาให้ข่อยแล้ว
โอ้ย ว่าแต่มันลืมรถ
อิหยังเอารถมาจำมันก็สิบ่บอกกันบอกอุ้ยอีหยังพวกนี้เอาเขาไปไว้ก่อนมันสิมาเห็นมันสิจูงเมืออีก
เฒ่านี่เอารถไปจำเฮ็ดหยัง
เอ้า ข่อยถามเจ้าแล้วเด้
โอ้
เจ้าบอกว่าจำได้อยู่
ย จำมันคนละจำ ข้อยละเข้าใจว่าจำมันนั่น
โอ้ยข่อยบ่ได้ผิดเด้อ เจ้าบอกข่อยว่าจำได้อยู่ข่อยก็ไปจำนั่นนี่โอ๊ย
โอ้ ไปเอามาคืนเลยรถนั่นโอ้ย
บ่เด้อบ่เด้อ
น้อ